เพื่อนๆทุกคนครับ ผมกำลังจะแต่งงานแล้วครับ มีผู้หญิงที่รวยที่สุดในเซิร์ฟมาขอผมแต่งงานและใช่ครับ ผมตอบตกลงทันที เธอคือเนจังตัวจริง อันดับที่ 4 ของเซิร์ฟพลัง 960,000 เพื่อนๆคิดดูครับ กายหงิดที่เติม Ragnarok Origin ไปหลายล้านบาท ยังอยู่อันดับแค่ 42 หลังจากการรวมเซิร์ฟอันดับผมร่วงมาถึง 42 ครับ และอันดับ 4 Degree Assassin อันดับ 1 ของเซิร์ฟจะต้องเติมกี่สิบล้านบาทถึงจะเป็นได้ <laughs> ไอ้กายหงิดกำลังจะตกถังข้าวสารว่ะทุกคน พร้อมยังครับ พร้อมไรหรอคะ พร้อมจะเป็นของพี่แล้วหรือยัง <laughs>
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
เฮ้ย อย่าตอบช้าดิกูเขิน ฮัลโหล พร้อมมากค่ะ อุ้ยอุ้ยกูจะรวยแล้ว งั้นก็ตามมาเลยครับว่าที่ภรรยาของพี่ กูจะตกถังข้าวสารแล้วเว้ย <laughs> ตอนนี้เรากำลังเดินไปหา NPC ที่จะจัดงานแต่งให้กับเรานะครับ นี่คนนี้ครับผมทุกคน เฮ้ย เฮ้ย คนแต่งกันเยอะมากโห ความรักหวานเชื่อกันสุดๆเฮ้ยแล้วมี NPC หย่าร้างด้วยทุกคนปลดล็อกผูกสาบ <laughs> ตอนนี้ยังรักกันดีนะครับ ไม่มีใครมาหย่าร้างกันนะฮะ เอาว่ะเรามาที่โบสถ์กันแล้วครับทุกคน นี่อะไรเนี่ย จดทะเบียนสมรสทุกคน เฮ้ย ข้าขอปฏิญาณ ข้ายินดีที่จะผูกสัญญาเป็นคู่สาบาน นับจากนี้จะคอยปกป้องกันและกัน จวบจนชั่วฟ้าดินสลาย แล้วก็มีประทับนิ้วโป้งนะทุกคน นี่ประทับเลย <laughs> กูเลยตกถังข้าวสารแล้วเว้ย เรียบร้อยฮะ คู่รักสุลต่านเราก็ประทับตาเรียบร้อย มาแล้วไงพิธีงานแต่งครับทุกคนโห 99,999 แมว แสนแมว อ๋อ มันมีให้เลือกหลายแบบ Eternal Contract มีแบบ 999 เพชร แบบประหยัดจัดแบบเล็กๆ น่ารักอบอุ่น เชิญมาแค่คนสำคัญมาร่วมงานเรา เฮ้ย ดี ไม่เปลืองตังค์ซากุระโอฟ 9,999 อันนี้แบบน่าสนใจ งานใหญ่ขึ้น ใหญ่กว่าเมื่อกี้ เชิญเพื่อนของเพื่อนญาติพี่น้องมาหมด เฮ้ย ดีดีและ Beyond the Star 99,999 เพชรโห เชิญมาทางเซิร์ฟนะครับอันเนี้ยโคตรหรูหราหมาเห่า เหมาะสมกับงานแต่งสุลต่านสุดๆ เวอร์จัดทุกคนงานแต่งอะไรกันวะเนี่ยอันเนี้ย เธออยากแต่งแบบไหน แบบ 9,999 แมวก็พอค่ะ เฮ้ย อันนี้ดี ดี เป็นต่านที่ไม่ฟุ่มเฟือยเลย แบบนี้ไอ้กายต้องใส่สุด ซื้อใจทุกคน นี่คือการแต่งงานธุรกิจ 99,999 แมวนี้ คือการลงทุน
นี่มึงบ้าหรือเปล่า
เราจะได้กลับมา 10 ล้านแมว ไม่สิ100 ล้านแมวหรือแสนล้านแมวก็ได้นะครับทุกคน นี่คือทางลัดสู่การเป็นอันดับหนึ่งใน Ragnarok Origin ของกายหงิด Channel 99,999 แมว จัดงานแต่งแบบ Beyond the Stars ผมกำลังจะรวยแล้วครับทุกคน ยืนยันต้องการใช้ 99,999 แมว เพื่อซื้อ Beyond the Star ในงานแต่ง ผมตัดสินใจแล้ว เรียบร้อยฮะ เลือกจองเวลาแต่งงานทุกคน2 ทุ่มลงทะเบียนล่วงหน้าเลยครับ มาแล้วครับผม งานแต่งสุลต่านแน่จังตัวจริง and กายหงิดขอเชิญมาร่วมงานแต่งของเรา Beyond the Star กูเชิญทั้งเซิร์ฟเลยโหกำหนดการของงานแต่งแบบ Beyond the Star นะครับ เรียบร้อยฮะ แมวกูบินไป100,000รอพิธีแต่งงานสุดตึงของเรากันได้เลยครับทุกคน อดใจรอไม่ไหวละระหว่างเรารอพิธีงานแต่งเรามาดูกันดีกว่าว่า ROO patch ใหญ่ patch นี้มีอะไรอัปเดตกันบ้าง ก็อย่างที่เพื่อนเห็นกันเลยครับ อย่างแรกเนี่ยคือ Marriage System ระบบการแต่งงานนะครับทุกคนเป็นระบบที่หลายคนรอคอยมานาน ผู้เล่นสามารถแต่งงานได้ในเกม และที่เราจัดเราก็จัดแบบ Grand Wedding เลยนะทุกคนจะมีพิธีประกอบหลายขั้นตอนอย่างที่เราเห็นเลยตั้งแต่การเตรียมตัวซุ้มทางเข้างานแต่งการพักผ่อนคำสาบานและขบวนแห่ทั่วเมืองนะครับผมระดับ Grand Wedding งานแต่งของ top 10 มหาเศรษฐีโลกโลก ROO แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีระบบ Gender Change System นะครับ เป็นระบบเปลี่ยนเพศสำหรับผู้เล่นทุกคน Sakura Wedding เฮ้
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
ย เมื่อนานมาแล้ว
มีเทพธิดาแห่งความรักองค์หนึ่ง
ไม่ต้องพากนะครับเกมพากให้แล้ว
เธอเป็นตัวแทนนักผจญภัย อยากให้ตอนจบเป็นเช่นไรกันบ้าง
โห นักผจญภัยสามารถเลือกได้ด้วยนะครับ ว่าจะเลือกจุดจบแบบไหน เห็นเขาบอกกันว่ามีถึง 6 แบบเลยนะทุกคน แล้วถ้าอยากมาสัมภาษณ์ patch ใหม่ หรือแต่งงานกับแฟนสาวแฟนหนุ่มของตัวเองก็ลิงก์โหลดเกม Ragnarok Origin อยู่ในใต้คลิปวิดีโอนี้ครับทุกคน และมีอะไรอีกบ้างมาดูกันทุกคน ระหว่างรอนะฮะ จับคู่ต่อสู้กับคู่รักหรือเปล่า เฮ้ยอะไรอะศึกแห่งความรักเริ่มได้ อ๋อมันคือการดวงการ์ดแบบ1 ต่อ 1ทุกคน มาถึงเราสะสมพลังงานไปก่อนเลย เป็นศึกแห่งจิตวิทยา ว่าอีกฝั่งใช้การ์ดอะไรอีกฝั่งป้องกัน damage เรียบร้อยฮะ ถ้าแบบนี้เกรดไม่พอในการกัน damage 3แต้มของเรา เราใช้โจมตี3แต้มตูมเข้าเนื้อครับผมเลือดเขาเหลือ4รอบนี้แหละเขาตี3แต้มมาแน่นอน มาเด้บล็อกได้ สะสมพลังงานหัวใจเสียสะสมพลังงานไปอีกทีนึงเขาได้ป้องกันว่าแล้วเขาป้องกันจริงด้วย เราก็ยังคงสะสมพลังงานต่อ แล้วเขาก็ป้องกันต่อเรียบร้อยฮะ และช็อตนี้กายหงิดตีเลย มันไม่ป้องกันชัวร์เรียบร้อยครับผมเข้าเนื้อไป3 damage แล้วถึงเวลาล้ำตี1 damage ปิดงาน จบครับ ชนะระหว่างรองานแต่งตึงตึงอะไรอ่ะเฮ้ยคนแพ้ได้หลงรักกายหงิดอย่างหัวปักหัวปั๊มและจะได้กลายเป็นผู้ติดตามที่ซื่อสัตย์ของเขาเฮ้ยพอเราชนะเราจะได้อีกฝั่งเป็นทาสเหรอเนี่ยแต่ว่าโทษทีนะตามที่เมื่อเห็นเลยครับคือผมไม่สนใจนะผมมีสุลต่านเนะจังเป็นคู่รักของผมแล้วผมไม่เหลียวมองหญิงอื่นแล้วก็มีมงกุฎดอกไม้หรอคืออะไรอ่ะอ๋อเราสามารถส่งดอกไม้ให้คนอื่นได้และคนที่ได้ดอกไม้เยอะก็จะได้ติดแบบผู้เล่นเสน่ห์แรงหรอโอ้มีรางวัลด้วยนะสำหรับใครที่ฮอตที่สุดแล้วก็มีซาริโอ collab เริ่มตั้งแต่วันที่15กรกฎาคมสามารถขอรับไอเทมได้โดยการเติมเงินหรือร่วมกิจกรรมอีเวนต์งานแต่งใกล้เริ่มมาทุกคนอีก40กว่านาที กูกำลังจะรวยแล้วประหยัดประหยัดจริงๆการที่เราแต่งงานแบบแพงเนี่ยแสนแมวหรือ 70,000 กว่าบาทเนี่ยทุกคนมันก็ได้แพ็ค Beyond the Star มานะครับทุกคนมาดูกันดีกว่าว่าแพ็คนี้ข้างในมีอะไรบ้างใช้เลยครับโห เฮ้ย ไอซุปเปอร์คาร์ เฮ้ยเซตแต่งงานพาหนะหู เซตนี้โคตรตึงเว้ยอะไรอยู่เนี่ยเยอะแยะหมดแฟชั่นเยอะมากกรอบโปรไฟล์ นั่นนี่นู่นชุดแต่งงานธรรมดาแล้วก็แบบ shining bright รถสปอร์ตแพ็คแสนแมวทุกคนโหมีบูธขึ้นรถพี่มาสิน้องสาวเอ้ยมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราขับรถคันนี้เข้างานแต่งเรากันเลยดีกว่า
คาฟ้ายินดีต้อนรับค่ะ
ยาฮู ว้าวว้าวว้าวนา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  เฮ้ยได้แล้วได้แล้วทุกคนได้แล้วงานแต่งสุลต่านนี่ครับงานแต่งที่มูลค่าแสนแมวหรือว่า 70,000 กว่าบาทนะครับทุกคนโห กูกระตุกเลยเฮ้ย waiting room เฮ้ยนี่ฉันเลือกชุดซ้ายขวาได้เหรอฉันจะแต่งชุดไหนน่ะ เฮ้ยโคตรเท่กายหงิดแน่จังเฮ้ยที่รักมันถึงเวลาของเราแล้ว เชี่ย ห้องเตรียมตัวโคตรหรูหราครับห้องเตรียมตัวของสุลต่าน hair salon ว้าว เปลี่ยนทรงผมให้เราได้ด้วยทุกคนอย่างน้อยทำสีผมให้เหมือนเจ้าสาวแล้วกันทุกคนนี่ สีผมเดียวกับที่รักแล้วนะ แก <laughs> กูจะตกทางเข้าสารแล้วเว้ย <laughs> อะไรอ่ะเธอเขาตื่นเต้น <laughs> เขาด้วยเพราะเขากำลังจะเป็นเศรษฐีแล้ว ใจเย็นกันใจเย็นใจเย็นเขาด้วย <laughs> เขินน่ะ เขินอะไร กูรั่วว่ะเฮ้ย เฮ้ยเอาดีหมายถึงยังไงนะ เอาดีเฮ้ย ไอการลงทุนของผมออกดอกออกผลไวมากหูย 99,999 แมวนี้คือการลงทุนเฮ้ย ไม่เป็นไร <laughs> เฮ้ย มาแล้วทุกคนงานแต่ง 99,999 แมวของเราแค่ แอคอาร์ smart dog จัดโอ้โหโคตรโรแมนติกครับ ขี่รถสปอร์ตแล้วอากาศจะบอกนะว่าจุ๊บเอายัง ไปแล้วโอ้โหและต่อจากนี้กายหงิดไม่ต้องเติมเองแล้วครับทุกคน <laughs> นี่แหละทางลัดในการเป็นโฮคาเงะอันดับหนึ่งของเซิร์ฟ มีเพลง โอ้ โรแมนติกจัดแต่มันไม่ได้จัดใน โรงแรมเหรอ เฮ้ย โคตรดีโหแล้วคนมาร่วมงานแต่งเราเยอะมากว้าวสองบ่าวสาวดูเหมาะสมกันอย่างกิ่งทองใบหยกเลยต่อไปบ่าวสาวมอบหมายให้คาฟ้าออก3คำถามมาทดสอบทุกคนวิได้ของเต็มเลยทุกคนวิได้เพชรด้วยคนมาร่วมงานน่าจะได้เพชรได้เงินได้อะไรเต็มหมดเลยนะโอ้โหอันนี้ไม่รู้นะครับว่าเขามาร่วมแสดงความยินดีหรือว่ามารับของฟรีมาจากหลากหลายหลายกิวเลย มากันทั้งเซิร์ฟปะเนี่ยคำถามที่หนึ่งระหว่างเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวใครเป็นคนสารภาพรักก่อนเขาขอผมแต่งงานก่อนนะก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปอะคำถามที่3เจ้าบ่าวชอบให้เรียกว่าอะไรป๋าค่ะ <laughs> คุณลวด ราชาเกลือ daddy เฮ้ยทำไมทุกคนตอบราชาเกลือกันหมดเลยอะรั่วโอ้ และนี่คือการแต่งงานธุรกิจทุกคนผมว่ามันจำกัดคนเข้าร่วมแน่เลยอะไม่งั้นน่าจะมากันแบบตูมเพราะตอนเชิญมันเขียนอยู่ว่าเชิญจำกัดได้ที่40คำเชิญ มาแล้วครับ เอาล่ะ ผมกำลังจะเป็นเศรษฐีทุกคน
นักผจญภัยทั้งสอง พวกเจ้ากำลังจะกลายเป็นสามีภรรยากันแล้ว
นักผจญภัยทั้งสองท่าน
ในนามของเทพเจ้าโอดินผจญภัยไปกับเขา
เราฟังนักโบสถ์เลยครับทุกคน
ในดินแดนมิดการ์ดใช่หรือไม่ จะรักจะปกป้องและไม่ทอดทิ้งอีกฝ่ายใช่หรือไม่
ใช่ ใช่ผมรักเขาที่เขาเป็นเขาไม่ได้เกี่ยวกับเงินทองเพราะเขากำลังจะเป็นเศรษฐีแล้ว
อีกฝ่ายจะมีการ์ด Skeleton Worker Hydra หรือ MVP หรือไม่ก็ตาม เจ้ายินดีที่จะพาเขาไปทำภารกิจจนสำเร็จและจะไม่มีวันทอดทิ้งเขาใช่หรือไม่
โอ้โหแต่เขามีการ์ดบอส VIP ทุกใบเลย ฉันไม่ได้มองถึงสิ่งนั้นเลย สักขีพยานรักครับทุกคน เอาละเอาละ
ตอนนี้พวกเจ้าสามารถแลกเปลี่ยนแหวนแต่งงานที่แทนคำมั่นสัญญาของพวกเจ้าได้แล้ว
เอาแล้วแลกแหวนแต่งงานทุกคน ฮ่อ นี่ เรียบร้อยเจ้าเป็นของข้าแล้ว ส่วนข้าก็เป็นของคุณเหมือนกัน
ในนามของเทพเจ้าโอดิน ข้าขอประกาศว่าพวกเจ้าทั้งสองได้เป็นสามีภรรยากันอย่างเป็นทางการแล้ว
เฮ้ย เรียบร้อยฮะ
ขอเทพเจ้าโอดินจงประทานพรให้กับพวกเจ้า
กูรวยแล้วอ๋อมีของแจกโอ้โหโอ้โหของคนที่มาร่วมงานนะครับแจกเยอะจัดถึงขั้นตอนสุดท้ายทุกคนทุกคนพร้อมที่จะอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวหรือยังจงอวยพรข้าว่าจงเป็นเศรษฐี <laughs> หุยเช็ดเค เอาละทุกคน ตอนนี้ทุกคำอวยพรก็กำลังมาถึงผมแล้วนะครับ
เจ้าสาวลืมโยนช่อดอกไม้
เฮ้ยเจ้าสาวโยนช่อดอกไม้ฮึบ เอาละ เฮ้ยอะไรอะ ผู้เล่นที่กดช่อดอกไม้ได้เยอะสุดในเวลากำหนดจะได้รางวัลใหญ่ช่อดอกไม้ เอ้ากูดิกูเล่นด้วยไอ้หยิกมากไอ้หยิกมากไอ้คนเข้าร่วมงานมึงไม่ต้องได้กูเองแต่กูออกตัวช้าไปหน่อยทุกคนเสียเปรียบว่ะคนรัวคนซิงคนแซดไอ้เราจัดจากแซด มาดิใครได้เยอะสุดเอ้าเฮ้ยไปไหนอีกหูงานยังไม่จบอีกเหรออ๋อรถแห่ <laughs> รถแห่ทุกคนเย้ รถแห่เว้ยอ๋อระบบประกาศครับทุกคนขบวนรถแห่เราจะจัดขึ้นอีก2 นาทีให้พวกเราไปที่พอนเทล่ามีคนมาเต็มเลยคนมาเต็มเลยพอระบบประกาศคนมาเต็มเลยผมคิดว่าตอนที่รถแห่มันออกมาเนี่ยน่าจะโปรยของให้ผู้เล่นในเซิร์ฟเก็บกันฟรีๆนะครับ เฮ้ยระบบประกาศรัวๆเลยว่ะ จะเริ่มใน1 นาทีแล้วมาร่วมอวยพรให้กับกายหงิดกับเนจังเริ่มแล้วทุกคน โคตรช้างานแต่งเริ่มแล้วยูฮู โคตร slow life นี่นะฮะแต่งเงียบๆไม่เป็นนะครับต้องประกาศให้รู้กันทั้งเมืองทั้งเซิร์ฟ เรียบร้อยครับเหมือนรถแห่จะสิ้นสุดขบวนแล้วมี after party ไหมเนี่ย
การเปิดผนึกการเป็นสิ่งที่เจ้าต้อง
จบแล้วครับงานแต่งของเรายูฮู
เจ้าสนใจหรือเปล่า
จบแล้วงานแต่งของเราไปต่อไปไหนต่อดีคะ
อัดแลกอยู่จ้ะ
ฮะ ใช่ไงผมก็อัดแล็กอยู่
การเปิดผนึกการศึกษามันอย่างช้าๆ
ฮะ
อัดแล็กอยู่
เจ้าสนใจหรือเปล่า
ทำคลิปแล็กใช่ไหมล่ะ
พี่กาย ฮะมึงเอาดีที่รักของ JR ไง
เดี๋ยวเราจะมาเกรียนกายหงิดกันนะครับทุกคนผมมาเกรียนแค่แบบพอหอมปากหอมคอกันเอาแค่อันนี้พอซากุระโอแล้วก็จะได้รถได้ชุด เธออยากแต่งงานแต่งแบบไหนแบบ 9,999 เมลก็พอค่ะ กูได้เกรียนกายหงิดแล้วเว้ย
แบบ 9,999 แมวก็พอค่ะเฮ้ยอันนี้ดีดีเป็นป่านที่ไม่ฟุ่มเฟือยเลย
เอ๊ะเราไปเฉลยที่หลังดีกว่าบอกเลยว่าชัวร์
99,999 แมวนี้คือการลงทุน
ผมมาเกรียนแค่แบบพอหอมปากหอมคอกันเอาแค่อันนี้พอ
เราจะได้กลับมา10 ล้านแมวไม่สิ100 ล้านแมวหรือแสนล้านแมวก็ได้นะครับทุกคน
ถึงเวลาแต่งงานแล้วทุกคน ดีกายหงิดที่รักของเนเตอร์ตัวจริง แล้วก็เป็นที่รักของกายหงิด เขินว่ะเดี๋ยวชวนเพื่อนๆกันดีกว่าคือคนในคิวด้วยขอเชิญ
99,999 แมวจัดงานแต่งแบบ Beyond the Stars
เอาเหี้ย พี่กายซื้อ Beyond the Star 99,999 แมว
ไอ้กายหงิดกำลังจะตกถังข้าวสารว่ะทุกคน
ฮีเขินอ่ะ ไหนๆกูก็จะโดนด่าอยู่แล้วปั่นให้สุดเลยแล้วกัน
เขินน่ะ
ดี นี่ สายเปย์สายเปย์
เฮ้ย เฮ้ยเอาดีหมายถึงยังไงนะ เฮ้ยไอ้
เจ้าสาวสายเปย์ ยังไงกูก็โดนด่าบอกเลยกูไม่ต้องกลัวว่าจะโดนหรือไม่โดนยังไงก็โดน
นี่เรียบร้อยเจ้าเป็นของข้าแล้ว
ได้แหวนแล้ว เรียบร้อยกูอยากเฉลยแล้วว่ะ
กูรวยแล้ว
จบแล้วงานแต่งของเราไปต่อไปไหนต่อดีคะ โอ้ยยูไอดีเข้ามาพี่ดูดิรถฟรีรถเขาเราเท่ ตังค์ไม่มี ไม่เสียตังค์สักบาท แง่ แร
เฮ้ยมึงไม่เอาไอ้ดีเนจังมาได้ไงแล้วกูจัดงานแต่งไป
โลก
99,999 แมว
Ragnarok โลกมันกลมพี่เขารู้จักกันหมดแหละ
เฮ้ยการลงทุนมีความเสี่ยงคือการลงทุน
นี่ไม่ดูมีคนมาขอนั่งรถผมด้วยไปแล้วจื้อ
แม่งเอารถกูไปรับผัวใหม่ โคตร
พี่ดูดิที่รักของกายหงิดที่รักของกายหงิด
ไอ้แม่งเอารถกูไปรับผัวใหม่ โบนัสปีนี้มึงไม่ออก ถือว่ามึงเติมรถให้เนจัง
แล้วมีเปลี่ยนเพศด้วยเดี๋ยวผมเปลี่ยนเพศแล้วไปขับรถแอคเท่ๆกันเลย
ไอ้ นี่แหละครับบทเรียนของการรักใครเพื่อหวังผลประโยชน์เป็นบทเรียนราคาแพงครับทุกคนโลกของธุรกิจมันช่างโหดร้ายถ้าเรารักใครเพราะหวังผลประโยชน์นี่คือสิ่งที่เราจะได้ เป็นการตอบแทนครับทุกคนลาก่อนครับ โบนัสของ JR
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเฮ้ย